โอเคค่ะค่ะโอเคค่ะ
ครับสวัสดีครับครับผมชื่อธรสิงห์ตั้งคุปตานนท์นะครับชื่อเล่นสิงโตนะครับครับผม วันนี้ก็สนใจทำ บี เอ็ม ซี เพราะว่านะครับอยากจะได้ทำธุรกิจที่เป็นสตาร์ทอัพใหม่เพิ่มเติมอีกหนึ่งอันนะครับสิ่งที่ได้ในวันนี้ก็คือว่าทำให้เรารู้ว่าเราจะต้องโฟกัสกลุ่มให้เด่นแล้วก็ชัดเจนมากขึ้นนะครับก็คือส่วนตรงนี้นะครับโดยเริ่มจากกลุ่มที่เป็นกลุ่มหลักก่อนนะครับแล้วก็สิ่งที่ได้อันหนึ่งก็คือว่าทำให้เราได้ไอเดีย
อืม
บางอย่างจากเพื่อนๆในกลุ่มนะครับพี่ๆในกลุ่ม
อืม
เพื่อช่วยในต่อยอดธุรกิจที่ผมกำลังทำอยู่ตอนนี้ นะครับอันนี้เป็นตัว plus ที่เสริมขึ้นมานะครับแล้วก็ที่สำคัญคือจะต้องลงมือทำ จริงๆจังตามแบบกรอบของ บี เอ็ม ซี ที่เราทำขึ้นมานะครับ
อืม
แล้วก็ความรู้สึกที่ได้รับก็คือ ได้ได้ถามกับตัวเอง ได้รู้สึกแล้วก็ได้ถามกับข้างในของตัวเองว่า เราต้องการจะทำในสิ่งที่อยากจะทำตรงนี้ไหม หลังจากที่เราเห็นภาพโมเดล business ภาพรวมของเราทั้งหมด
อืม
นะครับก็คำตอบจะเริ่มชัดเจนขึ้นนะครับส่วนสิ่งที่อยากจะทำต่อไปก็คือว่านะครับ
อืม
อันดับแรกคืออยากจะไปหาปัญหาที่แท้จริงของลูกค้าว่าจริงๆแล้วปัญหาที่แท้จริงของเขาเนี่ยใช่หรือเปล่าจากการทำ Business Model Canvas ตรงนี้ขึ้นมา เพื่อเป็นการตอกย้ำอีกขั้นหนึ่งนะครับ ขั้นตอนต่อไปคืออยากจะออกแบบแบรนด์ย่อยเพิ่มเติม นะครับจากแบรนด์หลักที่เราตั้งธงไว้อยู่ นะครับ แล้วก็เขียน Action Plan ขึ้นมา ที่สำคัญคือทำ checklist แล้วก็ just do it
อืม
ลงมือทำทันที นะครับตรงนี้ถึงเวลาแล้วที่ต้องทำภาพเห็นภาพชัดเจนมากขึ้นแล้วนะครับ
อืม
แล้วก็ที่อยากจะทำต่อคืออยากจะทำ follow up อาจจะเป็น mastermind group
อืม
กับเพื่อนๆในกลุ่มนะครับจะได้ช่วยกันแชร์ช่วยกัน brainstorming ต่อๆกันไป
อืม
นะครับอันนี้ก็ขอบคุณมากครับสำหรับโค้ชน้ำนะครับที่ได้แนะนำ
แนะนำ
Business Model Canvas ดีๆอันนี้นะครับแนะนำคอร์สนี้ให้รู้จักครับ
อืม ค่ะคราวนี้ถ้าจะแนะนำเพื่อนๆอยากจะแนะนำยังไงคะ
ก็อยากจะแนะนำนะครับสำหรับเพื่อนๆนะครับก็คืออยากจะให้มาเริ่มต้นก่อนนะครับ จากระบบแนวความคิดโดยใช้แนวความคิดของ Business Model Canvas หรือ บี เอ็ม ซี ตัวนี้เป็นจุดเริ่มต้นนะครับจะทำให้เรามีความคิดเป็นระบบมากขึ้นนะครับผ่านการโคชชิ่งที่ดีนะครับจะทำเราให้เห็นภาพในธุรกิจของเราชัดเจนมากยิ่งขึ้นและรู้ว่าจะต้องทำขั้นตอนต่อไปยังไงบ้าง
อืม
นะครับผม